โอ๊ย มันหายไปไหนอะ
เกิดอะไรขึ้นคะน้อง
รถของข้าวหายนะคะ
มีอะไรช่วยหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวนี้ทางห้างก็ไม่มีบัตรจอดรถให้เราด้วยค่ะ ถ้ารถของเราหาย หรือทรัพย์สินของเราสูญหาย ทางห้างจะไม่รับผิดชอบใดๆ
แต่เท่าที่ป้าเคยรู้มาเนี่ยถ้ารถเราหายเรารีบเข้าไปในห้างซื้อของให้มีใบเสร็จเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเป็นลูกค้าของห้างนี้จริงๆแล้วห้างก็ต้องรับผิดชอบเราด้วยนะจริงหรือเปล่าพี่แชมป์
นี่ไงคะใบเสร็จ
แต่ถึงจะไม่มีหลักฐานห้างก็ยังต้องรับผิดชอบอยู่ดีนะครับเพราะว่าถ้ามีกล้องวงจรปิดว่าข้าเป็นลูกค้าของห้างจริงๆไม่ว่าข้าจะได้เข้าไปซื้อของหรือยังไม่ได้ซื้อของก็ตามหรือว่าของในห้างหมดก็ถือว่าข้าเป็นลูกค้าของห้างแล้วนะครับยกเว้นแต่ว่าห้างพิสูจน์ได้ว่าเราจอดรถไว้ที่ห้างเฉยๆแล้วเราไปทำธุระที่อื่นไม่ได้เป็นลูกค้าของห้างอันนี้ห้างก็ไม่ต้องรับผิดชอบยังไงก็ตามการมีใบเสร็จยืนยันเป็นหลักฐานเนี่ยก็ดีกว่านะครับ
แต่เขาก็ติดป้ายประกาศชัดเจนนะคะว่าเขาจะไม่รับผิดชอบ
มันเป็นข้อตกลงฝ่ายเดียวนะครับยังไงห้างก็ต้องรับผิดชอบ
โหข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย
เรื่องนี้ยังมีคนไม่รู้อีกเยอะเลยนะครับ
อุ้ยอย่างนี้ต้องรีบแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ
ขอบคุณสำหรับความรู้และคำแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายมากๆเลยนะคะ
ด้วยความยินดีครับว่าแต่มาช้อปปิ้งที่ห้างบ่อยๆแบบนี้เนี่ยมีนักกฎหมายเป็นของตัวเองหรือยังครับ
ยังไม่มีค่ะ ข้าวเป็นสาวสองนะคะ